สวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับวันนี้จะพามาชมบรรยากาศรอบบ่ายๆครับวันนี้ที่อุบลราชธานีครับทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาครับลำโพง TD1 ตู้ลำโพงอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งครับ sub bass เทอร์โบ18 นิ้วครับ4x4 เตรียมขึ้นรถแล้วครับคันนี้ นี่ก็ 4x4 1ชุดนะครับ 4x4 แล้วก็ TD1 กำลังประกอบครับนี่ก็เตรียมประกอบส่งมอบลูกค้านะครับวันนี้ เดี๋ยวเร่งทุกแผนกวันนี้กับดอกลำโพงลูกค้าใช้บางท่านก็ใช้เป็นดอกค้ำบางท่านก็เป็น i4S บางท่านก็เป็นดอกพีโอดิโอนะครับนี่ครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียม packing ครับวันนี้ packing เตรียมส่งมอบหลากหลายชุดครับนี้ลูกค้าก็ ถอยหลังมารอรับแบบเตรียมอุปกรณ์ มาในอำเภอไหนนี่ครับ
มาจากกุดชุมครับ
กุดชุ่มยโสนะครับเนาะโอ้ครับเดี๋ยวคือรอขึ้นรถครับอีกสักครู่นะครับนี่ครับอุปกรณ์นี่ก็เตรียมแพ็คส่งเลยครับ นี่ก็ไปที่นนทบุรี เนี่ยบรรยากาศโอ้โหนี่กำลังลั่นครับนี่ 2x2
ฝากให้เราเนี่ย1 2
4x4
LR
เอ้าชุดไหนครับสองชุดใช่ไหมครับ
ครับผมสองชุดตัวนี้ลูกค้า
นี่เปิดดูหน่อยตอนนี้ชุดอะไรครับนี่ ปลาอัปเดตใช่ไหมนี่
ครับผม
โอ้โห ชุดปลากลายพันธุ์ครับ <laughs> นี่ปลากลายพันธุ์
เอาละ
นี่ก็เตรียมคุณดูครับนี่ปลากลายพันธุ์ครับนี่ นี่ครับปลากลายพันธุ์ นี่ก็ปลากลายพันธุ์ใช่ไหมนี่
ครับผม
โอ้โห2x2ปลากลายพันธุ์ครับ เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์เครื่องเสียงกับบรรยากาศเดี๋ยวนี้ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ นี่ครับ2x2อัดกันแน่นๆครับวันนี้ นี่เตรียมขึ้นรถครับ ตัวนี้ของใครชุดนี้ ที่
อำเภอกุดชุมครับ
กุดชุมครับกุดชุมยโสธรครับ เก็บ2x2โอ้ปลากลายพันธุ์น่าจะประมาณชุดนี้หมดเท่าไหร่ชุดนี้
39,900
ใช่นะ
39,900
โอ้ตัวนี้อัปเดตหรือเปล่านี่
อัปเดตอยู่ครับ
อัปเดตนะอัปเดตแต่แรกใช่ไหม
แหลก อัปเดตเป็นแหลกครับ
อัปเดตแต่แรกนะตัวนี้
ครับ
น่าจะเพิ่มไม่กี่บาทเนาะ
ครับ1,000ครับ
1,000ใช่ไหม
ครับผม
โอ้ครับนี่39,900อัปเดตเป็น rack ตัวนี้ครับนี่ sub bass เป็นเทอร์โบ18 นิ้วเหมือนเดิมนะครับกลางก็เป็นนี่ครับ ดอกกิฟแหลมยูนิตคอมซีซีที่ดี1ครับตัวนี้ เพจหลบฝนครับตัวนี้นี่นะครับ8 มกราคม 2566นะครับตัวนี้ เอา65ใช่ไหม60เท่าไหร่
65ครับ
65นะอายุใช่ไหม65
ครับ ไซส์ครับ 65
เนี่ยเอาทำไมทีมงานเราไม่เอาผ้ามัดหัวนะครับ โอ้เพชรถุงปุ๋ยเราวันนี้เตรียมซ้อมยังเพชรถุงปุ๋ยอาจารย์เอกไหมอาจารย์เอก ทีมงานเพชรถุงปุ๋ยนะครับ เนี่ยอุปกรณ์เครื่องเสียงก็ทยอยส่งมอบโอ้โหนี่ก็ชุดกินปลากายพันธุ์ นี่ก็กินปลากายพันธุ์ตัวนี้จังหวัดไหนครับนี่
ตัวนี้ลูกค้ากำลังเดินทางมา
กำลังมาใช่ไหม จากสุรินทร์ใช่ไหมตัวชุดนี้ สุรินทร์หรือจังหวัดไหนครับนี่ โอ้ เสียงอะไรครับเนี่ย ครับโอ้ใครเตะปลั๊กหรือเปล่า เนี่ยอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับนี่ ชุดระบบไฟ อุปกรณ์เครื่องเสียงครับชุด 2x2 4x4 แล้วก็ 8x8 นะครับ
ใส่ลำโพง
ชุดคาราโอเกะอุปกรณ์ต่างๆครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ 0856313001 นี่ก็เตรียมขึ้นรถครับลูกค้าก็ถอยหลังมารอครับเนี่ย กำลังเตรียมอุปกรณ์ อีกหนึ่งอีกชุดหนึ่งกำลังประกอบครับกำลังเตรียมประกอบ เป็นประมาณ3เซตครับ วันนี้ 8 มกราคม 2564 นะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีครับอุปกรณ์เครื่องเสียงด้านนอกก็เตรียมชุด 4x4 ครับ นี่นะครับ 4x4 ก็เตรียมประกอบ ที่ลูกค้าสั่งจองครับนี่เป็นตู้มือสองครับนี่ครับนี่ตู้มือสอง ที่มือสองลูกค้าซื้อไปแล้วครับของช่างน็อตตัวนี้ตู้มือสอง เมื่อเช้ามีไลฟ์สดมือสองเมื่อเช้าเนี่ย นี่ก็กำลังประกอบครับนี่ก็2x2 ใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
โอ้ 4x4 ชุดที่ 4x4 4x4 เดี๋ยวเอาเข้าไปข้างในครับเราประกอบส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา นี่ก็นี่ครับ TD1 นะครับนี่ครับเตรียม วันนี้หมดเลยใช่ไหม50 ใบ
ครับ
หมดแล้ว50 ใบครับนี่กำลังประกอบครับ ต้องส่งภายในวันนี้ครับ50 ใบ TD1 ก็50 ใบเตรียมเดินทางนะครับทยอยเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามานะครับ TD1 วันนี้นะครับ4 ใบ 7,999 บาท ตู้เปล่านะครับ ตู้พร้อมดอกก็ 3,290 บาทนะครับ 3,290 บาท แรม unit คอม 44 network ในตัว ดอกกลางก็ 350 วัตต์เหมือนเดิมนะ สเปคเดิมทุกอย่าง นะครับ ราคาก็ จะมีการอัปเดตขึ้นมานิดนึงเนื่องจากวัตถุดิบแม่เหล็กลำโพงขึ้นราคานิดนึงนะอุปกรณ์เหล็กก็ขึ้นราคานิดนึง ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ยังอุดหนุนสินค้าที่ร้านนะปี 65 จะมีโปรโมชั่นใหม่ๆให้ลูกค้าได้เลือกชมเลือกสรรหากันครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันทุกโปรโมชั่นวันนี้อัปเดต 8 มกราคมนะฮะ2565 ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์วงครับวันนี้สลับสับเปลี่ยนกับมือหนึ่งมือสอง แบบให้ลูกค้าได้ชมกันครับนี่ก็กำลังขึ้นรถครับนี่ครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถให้ลูกค้าตอนนี้ก็เตรียมแพ็คครับอีกสักครู่เรามาแพ็คกันต่อครับกันตัดกระดาษ นี่ครับผมก็เตรียมเริ่มแพ็คครับ เตรียมส่งเข้าไปนี่โอ้50 ใบ TD1 อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงคาราโอเกะชุด ต่างๆนะครับวันนี้ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับโปรดีที่เด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ขอบคุณทุกการติดตามยามเช้ายามบ่ายขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามาขอบคุณท่านที่อุดหนุนเครื่องเสียงที่ร้านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ